ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องบอยนกเขาใหญ่อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะมาแบ่งนกเชลยกรงรวมนะครับ ในกรงรวมนี้นะครับกรงใบใหญ่นี้มีอยู่ 11 ตัวนะครับ ผมจะแบ่งแบบเหมาๆนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้นก นะครับ ไปเลี้ยงไปชำหรือท่านใดมีกรงใหญ่ๆนะครับ ใส่นก นะครับ มีอยู่ 11 ตัวนะครับ ตัวพวกนี้คือคัดขึ้นมาคือ เข้ามากับ สู้กับนกต่อนะครับคูดีสู้ดีนะครับ มีอยู่ 11 ตัวนะครับ อายุกรง ในกรงรวมก็เดือน 2 เดือนนะครับ มีนะครับ บางตัวก็ได้มา 2-3 วัน อย่างตัวนั้นนะครับ ตัวข้างในสุดนะ ริมสุดด้านนู้นเจ้าบัวแต้มหางแต้มนะครับ ขาลอยๆนิดนึงนะครับ ตัวสีแดงๆที่ผมบอกว่าถ้าเลี้ยงคงดิ้นน่าดูนะครับ แต่เสียงดีนะครับ ตัวนั้นเสียงดีคูเก่งเลยนะครับ เอาเจ้านกต่อลูก25ไปตีตะไลขึ้นมาแล้วแป๊บเดียวลงมาสู้เลยครับดุจัดนะครับ ช่วงจังหวะที่เขาขึ้นจัดเลย ลงมาคูสู้กับนั่นแล้วก็โดดลงมาเหยียบเลย นะครับ มีหลายตัวนะครับสวยๆเอาเลี้ยงใส่กรงเดียวนะครับ ไปคัดขึ้นกรงเดียวไม่นานขันโยนแน่นอนนะครับ พวกนี้อยู่ในกรง ตัวนี้ก็มีปลอกขาสีม่วงนะครับนี่ ตัวนั้นก็สวยนะครับนี่ลายออกสี ทองทองนะครับนวลนวลทองทอง น่าจะเลี้ยงขึ้นไวนะครับ แบบนั้นนี่ ทรงสวยเลย นะครับ มีอยู่11ตัวนะครับไอตัวนี้มีเสี้ยนสอที่หัวด้วยนะครับเนี่ย ถ่ายภาพรวมๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนั้นตัวนั้นก็สีนวลดีนะครับนี่ ก็มีอยู่11ตัวนะครับ ผมจะแบ่งตัวละ เอาเป็นเหมาไปเลยนะครับ11ขุนพลนี้ผมขอ6ใบแดงนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ก็ คิดเอานะครับว่าตัวกี่บาทนะครับ11ตัวนะครับ เอาไปคัดขึ้นกรงเดี่ยวเลยนะครับ ท่านใด สนใจนะครับ ผมจะล้างกรงรวมนะครับ ผมจะล้างกรงรวม นะครับ ก็มีอยู่ตัวเมียอยู่นี่แหละครับ ตัวหนึ่งนะครับ คาดว่าใน11ตัวนี้ คาดว่าน่าจะมีตัวเมียอยู่ตัว2ตัวนี่แหละครับ นอกนั้นตัวผู้หมดเลยนะครับ นี่ตัวนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเล็กๆนี่ ขาเรียวๆนี่ ท่านใดไม่ชอบก็เอาไปปล่อยได้ครับ ก็พวกนั้นก็ดูคัดเอานะครับ ใครมีกรงใบใหญ่ๆเอาไปใส่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็คัดขึ้นกรง เดี่ยวนะครับ นี่ตัวนี้สายดุนะครับ สายถอนขนเนี่ย ใครเข้าใกล้ไม่ได้เลย นี่ตัวนี้คามสวยดี ตัวอ้วนๆทั้งนั้นแหละครับนกไม่ผอมนะครับผมให้กินข้าวเปลือกอาหารมี2ชั้นนะครับนี่ น้ำอาหารสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ให้เต็มที่เลย นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรมา 065-532-2280 นี่ตัวนี้แผนกถอนขน <laughs> ขนร่วงเต็มเลยตัวอื่น นี่ครับนี่ประมาณนี้ครับ11ตัวนะครับ11ตัว6ใบแดงไม่รวมส่ง ส่งได้ทั่วไทยนะครับค่าส่งเริ่มต้นที่500 บาท5ใบแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าขาลอยขายาวเจ้าบัวแต้ม นี่ลองไปใส่กรงเดี่ยวดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เอาเป็นว่า6ใบแดงไม่รวมส่งนะครับ11ตัวนะครับ ตัวมีปลอกขาตัวหมายก็มีนะครับนุ่น <coughs> ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะครับ นกทุ่งนานะครับนกทุ่งนาพี่น้อง นกทุ่งนานกสวนนะครับสายข้าวเปลือกล้วนๆนะครับนี่ เอาไปเลี้ยงไปชำกันดูนะครับคลิปนี้ไม่ยืดไม่ยาวมากนะครับสั้นๆจะได้ดูแบบ ง่ายๆนะครับ โทรมา 065-532-2280 นะครับผมลงเบอร์โทรไว้ให้คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ